สวัสดีจ้า กลับมาพบมาพ้อกับสมุนไพรพื้นบ้านเฮาคือเก่าเนาะจ้ะ ทุกคนคงจะรู้จักเนาะ นี่คือดอกข่า ดอกข่า ต้นข่า ลำข่า หัวข่า เหง้าข่า ใช้ประโยชน์ได้เบิดเด้อจ้ะ ข่านี่ ตั้งแต่เหง้า แต่หัวฮอดยอดฮอดใบเพิ่นพุ้นละจ้ะ กินได้เนาะจ้ะ ที่นิยมก็คือเอามากิน เอามาใส่เป็นเครื่องแกง เครื่องเทศ ตั้งแต่สมัยโบราณหรือว่าสมัยนี้ก็มีปลูกกันเกือบทุกบ้านเนาะจ้ะ แต่บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ถึงประโยชน์ของเพิ่น กินไปเพื่อความแซ่บความนัวซื่อๆ แต่ใครจะรู้ว่าประโยชน์ของข่ามีมากมายหลายอย่างเนาะจ้ะ ทางช่องจะนำมาเล่าให้พี่น้องฟังพอประมาณคร่าวๆ เนาะจ้ะ สำหรับข่า ประโยชน์ของเพิ่นก็คือซอยให้เจริญอาหาร ซอยบำรุงร่างกาย ไผอยากกระชุ่มกระชวย บำรุงร่างกาย บำรุงธาตุไฟก็กินข่านี่แหละจ้ะ แล้วก็ยังเป็นการ ข่าซอยยับยั้งสารที่ทำให้เกิดมะเร็ง มีฤทธิ์ต่อต้านยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง แล้วก็ยังสามารถลดน้ำตาลในเส้นเลือด ซอยรักษาโรคหลอดลมอักเสบ ซอยขับเลือดขับลมให้เดินสะดวก เพิ่มอาการไหลเวียนของเลือด และเพิ่มอาการเผาผลาญของร่างกายได้ดีเนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักก็กินได้จ้ะ จากนั้นน้ำมันหอมระเหยจากข่าก็ยังมีประโยชน์ต่อระบบทางเดินหายใจ ซ่อยแก้หวัด แก้เจ็บคอ แก้ไอประมาณนี้ ซ่อยแก้ลมแน่นหน้าอก ช่วยแก้ไข้สันนิบาตเพิ่นว่า แล้วก็ยังขับเสมหะ ซ่อยแก้อาการคลื่นไส้ อาเจียน เมารถเมาเรือ ใส่เหง้าสดๆ เพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เอามาต้ม เติมน้ำปูนใส แล้วก็นำมาดื่มครึ่งแก้ว หลังอาหารเพิ่นว่า นอกจากนั้นผงของเพิ่นก็ยังใส่แบบคือเอามาเฮ็ดผงแห้งเนาะ หัวของเพิ่นน่ะ เอามาเฮ็ดผงแห้งแล้วก็บดนำมาอุดตรงที่ปวดฟันได้ด้วยจ้ะ เป็นยาที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ท้องเดินนำจ้ะ สรรพคุณเพิ่นก็มากมายหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าพี่น้องจะใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณหรือผู้รู้เนาะจ้ะ ผู้ที่เพิ่นเคยใช้ ถ้าจะเอานำมาใช้เป็นยา แต่ว่ากินได้ทุกอย่างในลำต้น ในราก ในใบ ในอิหยังเพิ่นก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างจ้ะ สำหรับทางช่องก็นำความรู้ดีๆ มาฝาก อาจสิเล่าบ่เบิด แต่ว่าก็เอานำมาฝากให้พี่น้องพอฮู้คร่าวๆ เนาะจ้ะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ